ไงฉันกอเรีย ที่โรงเรียนสาวๆทุกคนอิจฉาฉันและผู้ชายต่างชื่นชมฉัน นอกจากฉันจะมีหน้าตาสะสวย แต่หุ่นก็ยังแจ่มด้วย เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าฉันเล่นยิมนาสติกตั้งแต่เด็ก แถมยังได้เป็นกัปตันทีมเชียร์ด้วย ทุกคนชอบเรียกฉันกับเพื่อนอีกสองคนเจสสิก้ากับลินดาว่าสามสาวดาวเด่น พวกเราคือสาวที่ป๊อปที่สุดในโรงเรียนและแน่นอน ฉันคือหัวหน้า มีถ้วยและเหรียญรางวัลของฉันเต็มโถงทางเดินของโรงเรียนไปหมด วันหนึ่งฉันกับเพื่อนๆกำลังเดินผ่านตรงนั้นก็เห็นมอลลี่ยืนดูรางวัลของฉันอยู่แหมแหมแหมชื่นชมความสำเร็จคนอื่นอยู่นะจ๊ะมอลลี่ ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ว่าใครก็ทำอย่างฉันได้ ชาติหน้าก็ไม่สายหรอกนะ เพื่อนๆฉันหัวเราะใจร้ายก่อนที่จะยกมือไฮไฟว์กับมุกนั้น วันนั้นคุณวอลเลส ครูพละของเรามาหาฉันก่อนเริ่มเรียน และบอกว่าบ้านครูท่อแตกก็เลยต้องกลับไปก่อน เธอขอให้นักเรียนผู้เก่งกาจและชำนาญด้านกีฬาช่วยสอนแทนเธอทีจะได้เรียนกันต่อได้ แน่นอนว่าคนคนนั้นก็คือฉันเองแหละ ไว้ใจฉันได้เลยค่ะครูวอลเลส ครูส่งนกหวีดให้กับฉันแล้วก็วิ่งออกไป และฉันถูมือตัวเองด้วยความคาดหวัง แล้วเพื่อนๆร่วมห้องต้องไม่ลืมบทเรียนนี้แน่ หลังจากอบอุ่นร่างกายนิดหน่อย ฉันก็ตัดสินใจและสนุกโดยประกาศให้เราวิ่งผลัดกัน ฉันเป่านกหวีดแล้วบอกว่าจะแบ่งทีมเอง ฉันเลยให้คนที่ชอบไว้ทีมแรก มีแต่หนุ่มนักกีฬาและสาวเชียร์ ส่วนอีกทีมพวกเนิร์ด หนุ่มกุ้งแห้งและคนอ้วนๆ ต้องสนุกแน่ ทีมเด็กเนิร์ดโดนถล่มยับ และฉันก็สนุกมากที่ได้ถ่ายเอาไว้ในมือถือ จากนั้นก็ถึงเวลาที่ลินดาต้องมาแข่งกับมอลลี่ แต่ยายอ้วนวิ่งได้ช้าแล้วก็งุ่มง่ามมากจนลินดาเดินเฉยๆก็ยังแซงได้เลย แถมยังตีลังกาสวยๆก่อนเข้าเส้นชัยอีก เมื่อเห็นอย่างนั้นมอลลี่ก็เริ่มวิ่งขึ้น และเธอเริ่มอยากแข่งให้จบด้วยความตั้งใจ แต่ว่าเธอกลับทำตัวเองขายหน้าจนได้ เธอสะดุดล้มใส่ชั้นวางอุปกรณ์กีฬาทำให้ลูกบอลทุกลูกหล่นใส่หัวเธอ ทุกคนขำกลิ้งใหญ่ แน่นอนว่าทีมเนิร์ดแพ้ และฉันประกาศผลด้วยความยินดี แต่ว่ามอลลี่กลับโวยวาย เธอไม่พอใจที่การแบ่งทีมไม่เท่าเทียมกัน แล้วเรียกฉันว่าครูที่แย่ ต้องให้รู้จักที่ต่ำที่สูงหน่อยละ ฉันไม่ผิดนะที่เธอปวกเปียกและไม่เก่งกีฬาเองอะวันนี้ฉันให้ทีมที่แพ้คะแนนแย่ทั้งทีมเพราะว่ามอลลี่ จากนั้นกลุ่มเพื่อนที่แพ้ก็โกรธมอลลี่กัน และเพื่อนร่วมชั้นก็ชอบวิดีโอที่เธอซุ่มซ่ามมากจนมันเป็นไวรัลของโรงเรียน ซึ่งทุกคนต่างหัวเราะเยาะเธอกันใหญ่ และฉันเห็นว่าเธอไม่คุยกับใครแล้วก็ขาดเรียนบ่อยๆ และต่อมาเธอก็ย้ายไปโรงเรียนอื่น แต่ฉันไม่คิดว่าเป็นความผิดตัวเอง เพราะว่าในชีวิตและการกีฬามีแต่คนแข็งแกร่งถึงอยู่รอด วันหนึ่งหลังฉันออกกำลังกายเสร็จ ฉันก็ไปที่ศูนย์กีฬา โค้ชบอกว่าจะเตรียมตัวฉันสำหรับเข้าแข่งทีมโอลิมปิกแล้ว ฉันก็เลยรู้สึกดีสุดๆไปเลย แต่แล้วไอ้หนุ่มคนหนึ่งก็เข้ามาทำให้ฉันหมดอารมณ์ในการวิ่งเลี้ยวเข้ามาที่หัวมุม ชนฉันแล้วก็ทำกาแฟหกใส่ รู้ไหมว่าแจ็คเก็ตนี่ราคาเท่าไหร่อะ ฉันค้างไประหว่างประโยคหลังจากมองหน้าเขา เขาหล่อมากๆ ฉันมึนไปเลยแถมหายโกรธเขาทันทีด้วย เขายิ้มหวานแล้วก็ขอให้ฉันยกโทษให้ ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันขอเอาเสื้อของเธอไปซักให้แล้วก็เดี๋ยวเอามาคืนนะอ้อแล้วก็ฉันชื่อบิลลี่นะ ฉันโกรธคนหล่อๆแบบนี้ไม่ลงหรอกก็เลยส่งเสื้อให้เขาโดยไม่ลังเล และบิลลี่ก็อาสาเลี้ยงฉันที่คาเฟ่ใกล้ๆเพื่อเป็นการไถ่โทษ หลังซ้อมว่าฉันเหนื่อยจังเลยค่ะ หลังเข้าคาเฟ่ได้ฉันก็ไม่มัวเสียเวลาและรีบบอกบิลลี่ว่าฉันเจ๋งขนาดไหน ทั้งรางวัลด้านกีฬาและข่าวเรื่องการคัดตัวเข้าทีมโอลิมปิก เขาฟังฉันด้วยความสนใจมาก หรือว่าผมเคยเข้ายิมเหมือนกันนะ แต่หลังบาดเจ็บก็เลยต้องพัก กล้ามเนื้อของผมมันฝ่อหมดแล้วล่ะ ก็เลยอยากกลับไปรูปร่างเหมือนเดิม แล้วทำไมไม่ไปทำล่ะ เขาบอกว่าเขาอายเกินกว่าจะเข้ายิม เพราะว่าทุกคนนั้นเคยเห็นเขาเป็นหนุ่มมีกล้าม แต่ว่าตอนนี้กล้ามมันหายไปหมดแล้วแล้วก็ผอมแห้งไปหมด เรื่องราวของบิลลี่ทำให้ฉันสนใจมากจนฉันแนะนำให้เขามาฝึกที่โรงยิมของโรงเรียนหลังเลิกเรียน ทันทีที่นายหุ่นดีแล้วนะคะกลับไปที่ยิมอีกก็ได้ เขาชอบไอเดียนี้มาก ในวันถัดมาเราก็นัดเจอกันที่โรงยิมหลังเลิกเรียน เพื่อแทนคำขอบคุณเขาเอามิลค์เชคมาให้ฉันด้วย ขอบคุณอีกครั้งนะ อันนี้ของคุณเหมาะสำหรับนักกีฬาและก็สดชื่นมากด้วย อืม อร่อยจังเลยเราสนิทกันอย่างรวดเร็วและใช้เวลาด้วยกันมากมาย ทุกๆ ตอนเย็นเขาจะมาหลังเลิกเรียนพร้อมกับมิลค์เชคที่ฉันชอบ และพาเดินไปส่งที่บ้านและในที่สุดมันก็เกิดขึ้นแล้ว บิลลี่มาส่งฉันที่บ้านแล้วเขาก็จูบลาฉัน ฉันดีใจสุดๆเลยอะวินาทีนั้นเลิศสุดๆไปเลย ทั้งคืนนั้นฉันนึกถึงจูบนั้นไม่หยุดทำเอากว่าจะหลับได้ก็เช้าแล้ว ไม่แปลกที่ฉันไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกก็เลยตื่นสาย วันนั้นเรามีซ้อมกันก่อนวันแข่งขันบาสของโรงเรียนที่พวกเราต้องมาเชียร์กัน เพราะว่าฉันนอนไม่พอ มาถึงอีกทีก็ตอนที่พวกเขาซ้อมเสร็จกันไปหมดแล้ว ลินดากับเจสสิก้าโกรธมากๆ แล้วก็เหวี่ยงใส่ฉันทันที หายหัวไปไหนมาฮะ พวกเราซ้อมกันโดยไม่มีเธอ พรุ่งนี้นะสำคัญนะรู้มะ ฉันพูดเตือนไปว่าใครใหญ่ที่สุดในสามดาวเด่น ในฐานะกัปตันทีม ฉันไม่จำเป็นต้องแจ้งสักหน่อยว่าทำไมถึงขาดซ้อม ยังไงก็ช่าง ลืมไปแล้วหรือไง ฉันม้วนตัวกลางอากาศเก่งที่สุด และพวกเธอรับฉันได้เสมอ ทุกอย่างต้อง perfect เหมือนทุกที วันถัดมามีการแข่งบาสระหว่างสองโรงเรียน เป็นการแข่งขันประชันระหว่างทีมเชียร์ลีดเดอร์ด้วยเช่นกัน คนที่ทำให้คนดูคึกได้ที่สุด แล้วก็ทำท่าผาดโผนได้ที่สุดชนะ กรรมการเป่าพัก และดนตรีเริ่มเล่น ถึงเวลาออกโรงแล้ว สาวๆ อย่าผิดหวังล่ะ เราแสดงกันอย่าง perfect แล้วก็ถึงเวลาปิดฉากแบบอลังการ ด้วยท่ากลางอากาศของฉัน เจสสิก้ากับลินดาโยนฉันขึ้นไป และฉันหมุนตัวหลายครั้ง และพร้อมจะลงมาสวยๆบนแขนของเพื่อนฉัน แต่ว่ามันกลับผิดพลาด นอกจากพวกเธอจะทำฉันร่วงลงพื้น พวกเธอยังล้มทับฉันด้วย แล้วผู้ชมหัวเราะเยาะกันใหญ่ นี่มันขายหน้าสุดๆเลยอะฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันจึงร้องไห้โฮแล้วก็วิ่งเข้าห้องล็อกเกอร์ นักพากย์การแข่งรีบประกาศจบช่วงพักแข่ง เจสสิก้ากับลินดาวิ่งมาหาฉัน แต่ในห้องล็อกเกอร์ น้ำตาฉันเปลี่ยนเป็นความโกรธ เป็นความผิดของพวกเธอทั้งนั้น เธอทำฉันขายหน้าต่อหน้าทั้งโรงเรียน ไปซ้อมให้มากกว่านี้ซะ แต่เพื่อนฉันกลับมองหน้าฉันเคืองๆแล้วบอกว่าเธอไม่ผิด เปล่าว่านะ แต่ว่าเธอไม่เคยหนักขนาดนี้สักหน่อย ต้องเอาทีมบาสมาหามเธอแล้วมั้งเนี่ย ฉันโมโหมากๆ นี่พวกหล่อนทำโชว์พังยังไม่พอ ยังจะมาโทษฉันอีกเหรอเนี่ยฮะ อ๋อเอางี้เหรอ พวกเธอคงอิจฉาฉันที่เล่นจิมนาสติกได้ดีสินะ แต่ฝันร้ายยังไม่จบแค่นั้น ปรากฏว่ามีคนถ่ายตอนที่ฉันล้มเอาไปลงอินเทอร์เน็ต คนทั้งโรงเรียนเริ่มหัวเราะเยาะฉันเหมือนกับที่มอลลี่โดนเลย บิลลี่มาหาฉันในเย็นวันนั้น เขาบอกว่าเห็นฉันล้มก็เลยซื้อน้ำชงมาปลอบใจหน่อย แล้วก็เอาแจ็คเก็ตมาคืนจากร้านซักแห้ง ขอบคุณนะบิลลี่ น่ารักที่สุดเลย ฉันรีบใส่แจ็คเก็ตตัวนั้นทันที แต่ว่าแขนกลับไม่พอดี มันคับและดูเหมือนว่าจะเล็กกว่าตัวฉันหลายเบอร์เลยเธอไปซักร้านไหนเนี่ย รู้สึกมันพังหมดแล้วเนี่ย ผมว่าปัญหาไม่ใช่ตรงนั้นนะกอเรีย ไม่ต้องมาพูดเลยนะ ฉันดูแลหุ่นตัวเองดีเสมอ แล้วตอนที่ฉันไปซ้อมก็เจอเรื่องประหลาดไม่น่าพิสมัยเข้า โค้ชเรียกรวมตัวนักยิมนาสติกทุกคน แล้วเริ่มชั่งน้ำหนักก่อนเลือกทีมแข่งโอลิมปิก พอถึงตาฉันโค้ชก็มองฉันแปลกๆ รู้ไหมกอเรีย เธอหนักขึ้นเยอะกว่าที่ชั่งรอบก่อนอีกนะ น่าจะลองยกน้ำหนักแทนเล่นยิมนาสติกนะเนี่ย ฉันไม่อยากเชื่อหูตัวเองเลยเขาพูดงั้นได้ยังไงอ่ะ ฉันก็มองตาชั่งแล้วก็ต้องผวาเมื่อเห็นตัวเลข เป็นไปไม่ได้ ฉันจะพิสูจน์ว่าตัวเองเข้าใจผิด ฉันวิ่งไปที่บาร์โหนแล้วก็เล่นท่าประจำตัว แต่ว่าฉันเคลื่อนไหวลำบากเหลือเกินจนฉันร่วงลงมา และเจ็บขาสุดๆ แพทย์ด้านกีฬาตรวจร่างกายฉันแล้วบอกว่าข้อเท้าฉันแพลง ได้ยินข่าวร้ายแบบนี้ฉันแทบเป็นลมเลย ตอนนี้ฉันลืมเรื่องการแข่งแล้วก็ติดทีมชาติไปอีกนานได้เลย ฉันรู้ว่าชีวิตนักกีฬาของฉันจบแล้ว จึงกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวตอนที่เดินกลับไปที่ห้องล็อกเกอร์ ฉันได้ยินเสียงของบิลลี่ คนที่ทำให้ฉันสดชื่นเสมอ ระหว่างที่ฟัง ฉันก็รู้ตัวว่าเขาเถียงกับใครผ่านมือถืออยู่ ฉันเลยสงสัย ผมไม่อยากมีเอี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ผมแก้แค้นให้แล้ว ตอนนี้ผมอยากจีบกอเรีย และไม่อยากทรมานเธอด้วยน้ำชงนั่นแล้ว ฉันตกใจมากเลย ไม่คิดเลยว่าจะโดนบิลลี่หักหลังแบบนี้ ฉันวิ่งไปหาเขาและจับเขากดกับกำแพง นายต้องอธิบายทุกอย่างออกมาเดี๋ยวนี้ ก็จะสารภาพอยู่แล้วล่ะ บิลลี่บอกว่ามอลลี่เป็นน้องเขา และเธอเริ่มปลีกตัวออกจากคนอื่น วันนั้นเธอบอกพ่อกับแม่ว่าไม่อยากไปโรงเรียน พี่ชายของเธอพยายามหาเหตุผล และมอลลี่ก็เอาวิดีโอที่ล้มให้ดู เธอบอกว่าโดนแกล้งที่โรงเรียน บิลลี่ตัดสินใจสั่งสอนตัวการที่แกล้งน้องของเขา แล้วเริ่มเอาเครื่องดื่มที่มีพลังงานสูงสำหรับนักกีฬาให้ เพราะอย่างนั้นฉันเลยเริ่มมีมวลกล้ามเนื้อ ผมถ่ายตอนที่เธอล้มและเอาไปให้น้องสาวดูเพื่อปลอบใจ แต่มอลลี่กลับทำเกินกว่านั้น คือเอามันไปลงในเน็ต ผมขอโทษจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมแค่อยากปกป้องน้องสาว ฟังดูแปลกๆนะคะ แต่ตอนนี้ฉันไม่โกรธบิลลี่กับมอลลี่เลย ฉันเรียนรู้ว่าการโดนทุกคนหัวเราะเยาะและโดนจี้ปมเรื่องน้ำหนักนั้นเป็นยังไงบ้าง ฉันตัดสินใจคุยกับมอลลี่เลยไปที่บ้านเธอ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันเลวมาก และไม่รู้เลยว่าทำคนอื่นเจ็บขนาดไหน แต่ตอนนี้เราเหมือนกันแล้ว ก็ไม่คิดว่าจะพูดงี้หรอกนะ แต่ว่าฉันยกโทษให้เธอกอเรีย ปรากฏว่าลึกๆแล้วเธอเป็นคนดีนี่นา แน่นอนว่าการกลั่นแกล้งไม่จบแค่นั้น ทุกคนก็เริ่มล้อเลียนและบอกว่าฉันควรไปยกน้ำหนักแทน แล้วทิ้งชุดยิมนาสติกไปซะ ฉันเสียใจมากๆจนขังตัวเองอยู่ในห้องและไม่อยากเจอบิลลี่ แต่เขาก็ปีนมาหาฉันทางหน้าต่างเพื่อปลอบใจ ฉันบอกว่าโดนล้อแรงๆยังไงบ้าง และเขาก็พูดอย่างภูมิใจว่ามีไอเดีย เธอมีทั้งรูปร่างที่ดีและไม่ยอมแพ้เรื่องกีฬาพร้อมกันได้นะ แค่ตอนนี้เธอไม่เหมาะเล่นยิมนาสติก สนใจเล่นยกน้ำหนักไหมล่ะ นายจะบ้าเหรอ ฉันไม่รู้เรื่องการยกน้ำหนักเลยนะ บิลลี่หัวเราะแล้วบอกว่ายินดีเป็นโค้ชส่วนตัวให้ เขาวางมือจากเรื่องกีฬาไปนานก็จริง แต่ว่าเขายังจำเทคนิคต่างๆ ได้ ฉันคิดคิดดูแล้วเป็นการตัดสินใจที่ไม่เลวเลย เก็บไว้เป็นความลับกันเถอะ ฉันไม่อยากโดนหัวเราะเยาะแล้ว เราก็เลยเข้าโรงยิมของโรงเรียนอีกครั้ง บิลลี่เป็นโค้ชที่เก่งมาก และฉันเข้าใจกีฬามาอย่างรวดเร็ว ในการฝึกครั้งหนึ่งบิลลี่ตัดสินใจว่าฉันพร้อมออกกำลังกายที่ยากกว่าเดิมแล้ว และเขาอยากจะโชว์อะไรใหม่ๆให้ดู เขายกแคทเทิลเบลหนักอึ้งขึ้น ก่อนจะยกมือขึ้นจับก้นกบทันที อาการของเขากำเริบ เขาทิ้งแคทเทิลเบลแล้วมันหล่นทับขาเขา บิลลี่ล้มลงกับพื้นแล้วร้องอย่างเจ็บปวด ฉันกลัวมากๆ แล้วเริ่มขอให้คนช่วยเหลือ แต่ทุกคนกำลังเรียนกันอยู่ไม่มีใครได้ยินฉัน ฉันอยากจะดูอาการของเขาเอง แต่ว่าดูเหมือนจะทำให้แย่ลงกว่าเดิม เพราะว่าบิลลี่ร้องครวญครางอย่างหนัก ฉันต้องเลือกระหว่างช่วยบิลลี่กับเก็บความลับของตัวเองเอาไว้ กอเรียคนเก่าคงเลือกตัวเองอย่างไม่ลังเล แต่ว่าฉันเรียนรู้มาเยอะและเปลี่ยนไปแล้ว ฉันอุ้มบิลลี่ขึ้นด้วยแขนอันแข็งแกร่ง และพาเขาไปห้องพยาบาล ฉันมีความหวังริบหรี่ว่าจะไม่มีใครเห็น แต่ว่ากริ่งดันดังขึ้น เพื่อนทุกคนออกมาที่ทางเดิน ทุกคนหัวเราะเมื่อเห็นคู่พิลึกตรงหน้า ฉันอายแต่ไม่คิดจะทิ้งบิลลี่ไว้แล้วก็อุ้มเขาไปที่ห้องพยาบาลต่อไป โชคดีที่เขาแค่ฟกช้ำ คุณหมอพันแผลให้แล้วก็ส่งไม้เท้า ก่อนปล่อยกลับบ้านไป ส่วนฉันไม่มีประโยชน์แล้วที่ต้องปกปิดว่าตัวเองหันมายกน้ำหนักแล้วคบกับหนุ่มตัวผอม ฉันกลายเป็นหัวข้อเด็ดในโรงเรียน และไม่มีใครอยากพลาดที่จะล้อฉันเลย ฉันพูดจริง ๆ นะ คือมันไม่สบายใจ ฉันคิดจะย้ายโรงเรียนด้วย แต่ว่าจู่ๆ ฉันก็ได้แรงบันดาลใจจากคนที่ฉันคาดไม่ถึงที่สุดเลยจำตอนที่ฉันยืนมองรางวัลเธอได้ไหม ฉันไม่เคยอิจฉาเธอเลย แค่ชื่นชมความพยายามของเธอเท่านั้น อย่ายอมแพ้ในสิ่งที่รักเพราะว่าคนแย่ๆ ฉันอยากกลับไปเรียนนะ แล้วเธออาจจะสอนฉันออกกำลังกายได้บ้าง คำพูดของมอลลี่ทำให้ฉันมีไฟก็เลยตัดสินใจลองเข้ายิมจริง ๆ แปลกใจที่ไม่มีใครล้อฉันลับหลังเลย กลับกันเลย ที่นั่นมีนักกีฬาแล้วก็สาวแกร่งเหมือนฉันเพียบ ไม่นานฉันก็รู้เรื่องการออกกำลังกายพร้อมๆ กับบิลลี่และมอลลี่ พวกเขาแนะนำให้ฉันถ่ายคลิปฝึกเอาไว้ เป็นไอเดียที่ดีนะ เราช่วยให้กำลังใจคนที่อายไม่กล้าเข้ายิมได้ ฉันก็เลยได้เจอสิ่งที่ชอบใหม่ และตัดสินใจเป็นครูฝึกมืออาชีพในอนาคต หลังจากเห็นการวิวัฒนาการของฉัน เพื่อนร่วมห้องก็เลิกหัวเราะเยาะ บางคนตั้งใจเดินตามรอยเท้าฉัน และเข้ายิมบ้างด้วยซ้ำ แล้วคุณล่ะชอบกีฬาแบบไหน